สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โอ้งาน จนเลยตอนนี้ครับ งานจนเลย <laughs> งานจนภาษาเขาหลักก็คืองานมันไล่เข้ามาเร่งเข้ามาเนาะ วันนี้นำท่านมา ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ พริกครับท่านครับ ตามมา ก็ทบทวนนิดนึงนะครับ ท่านลองย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมลงไปแล้ว ที่เกี่ยวกับเรื่องพริกนะครับ พริกที่ปลูกข้างๆสระน้ำนะครับด้านหลังสระ เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับหลังจากที่ปลูกแล้ว พอเขางามติดลูกปุ๊บออกมาอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคงจำได้นะครับผมก็เอาใส่ถุง นะเอาลงถุงดำครับท่านครับ นี่เห็นไหมครับสวยงามไหม โอ้พริกกะเหรี่ยงสุดยอดของความเผ็ดเลย ได้มาแล้ว2ต้นนะครับนี่ต้นนี้ได้มาแล้วนะ ก็อยู่กันระหว่างการฟื้นตัวนะครับยังไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ ใช้ถุงใหญ่เลยครับนี่ถุงดำใหญ่เลยนะ ก็จะให้เขาอยู่ในลำไรบ้างอยู่ในร่มบ้างนะครับ ออกแดดตอนนี้เฉาแน่ นะ ก็อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมว่าต่อไปผมจะทำลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีทั้งพริกทั้งมะเขือแหละลงถุงใหญ่ให้ติดลูกเลย แล้วก็นำไปให้บริการท่าน นะที่ตลาดประชารัฐที่ตลาดไอ หน้าศาลากลางบ้างนะตลาดหลายๆที่ แต่ตอนนี้ต้องยอมอย่างรองรับหนึ่งครับว่าแดดนี่ยังร้อนจัดอยู่ เวลานำออกไปเนี่ยแป๊บเดียวก็เฉาแล้วครับเหี่ยว <laughs> มันคงร้อนเนาะ อยู่ในเต็นท์ยังร้อนเลยครับยังเหี่ยวเลย นะแต่ก็โอเคละก็มีหลายๆท่านก็สอบถามราคา ก็จะจำหน่ายอยู่ในราคา 50-60 บาทนี้แหละครับนะ ก็ไม่แพงอะไรมากนักก็ ค่าวิชาเนาะ ผมก็จะทำได้นี่ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ก็จะติด ลูกติดผลติดอะไรออกมาก็อยากจะเรียนท่านว่า พริกที่นำไปให้บริการท่านเนี่ยใต้ใบนะครับจะไม่มีเพี้ยแป้งนะ ใบจะสวยงามจะดูแล้วใบเหมือนกับ ไม่ค่อยสดชื่นเนาะเหมือนเหี่ยวๆอยู่ นะครับก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่ง นะให้เขาติดได้เต็มที่ก่อนถึงจะนำออกไป นะจะให้พวกนี้ลูกสุกเลย มีอีกส่วนหนึ่งนะครับนี่ก็พริกเหมือนกันนะพริกขี้หนูสวน อันนี้ไม่ได้ทำเองนะครับ เจ้าแป๋วนะเจ้าแป๋วที่ผมไปรับ ขี้วัวแหละนะ ของลูกสะใภ้ตาหน่อยนะเขาก็ เพาะนะก็เห็นสวยก็เลยนำมาหลายกระถางนะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ3กระถางเขาลงกระถางนะครับ กระถางนี้ขายอยู่80 บาทเนาะหลายท่านอู้ทำไมแพงจัง คนที่ว่าแพงก็ไม่ซื้อเนาะคนไหนที่เขาดูแล้วมันคุ้มนะเขาก็ซื้อไป ก็รวมค่ากระถางด้วยรวมค่าวิชาด้วย รวมค่าเพาะด้วยนี่น้องเขาบอกเขาไปซื้อเม็ดพริกเป็นซองๆมาเลยแล้วก็มาเพาะ แล้วก็ลงถุง ลงกระถางนะครับ อันนี้ก็ ผมไปซื้อไม่ได้เพาะเองนะครับไปซื้อต้นมาเลย ซื้อต้นถุงดำเล็กๆมาแล้วก็มาปลูกนะ ก็นำไปขายแหละพอขายไม่ได้ขายไม่หมด มันเฉาบ้างอะไรบ้างก็นำมาทำตรงนี้ ก็อยากจะนำเรียนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับว่า พวกนี้เราทำเองได้นะครับถ้าเราไม่ซื้อนะเราก็ไปซื้อ ถ้าขี้เกียจเพาะก็ไปซื้อที่เขาขายมาถุงหนึ่งก็15 บาท หรือ ถ้าผมไปซื้อราคาก็จะได้ต่ำกว่านิดนึงนะครับเพราะเรามาขายต่อท่านไปซื้อก็อยู่ที่10 บาทบ้าง12 บาทบ้างอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่ถุงเนาะ พอ ถ้าเรามาลงถุงนี้เราก็เด็ดยอดนิดนึงนะ เด็ดยอดดอกเพื่อให้เขาแตกนะครับถ้าไม่เด็ดยอดเขาก็จะชะลูดขึ้นไปเลยก็ไม่สวยเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับทางTikTok นะครับผมทาง YouTube ทางอะไรพวกนี้นะโอ้ TikTok ตัวนี้มีท่านผู้ชมเข้ามาเยอะเลย 1,000 2,000 ก็มีโอ้เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ กดต่อแชร์ต่อได้เลยนะครับนะมีอะไรพูดคุยกันได้บุญรักของมิ่งครับ 0818787089 ครับผมจบลงที่ พริกกะเหรี่ยงสวยๆนะครับขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ